หลายๆ คนมักจะมีคำถามกับผมบ่อยๆ ครับว่ามาเป็นโค้ชด้านความรักเนี่ยต้องผ่านประสบการณ์ด้านความรักมาเยอะเท่าไหร่ หรือหลายๆ คนมักจะสงสัยว่าต้องมีประสบการณ์ด้านความรักมาเยอะแน่ๆ ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วถ้านับแค่เรื่องการอกหักแล้วกันนะชีวิตผมเนี่ยอกหักมา สาม ครั้ง แล้วจากประสบการณ์ของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าการอกหักแต่ละครั้งเนี่ยมันเป็นอะไรที่แตกต่างกันไปแต่ผมเนี่ยเป็นคนที่เรียนรู้ไว อกหักหนึ่งครั้งผมมักจะได้การเรียนรู้ใหม่เสมอ การพัฒนาเติบโตขึ้นทุกครั้งที่ผมเกิดความเจ็บปวดในชีวิตผม บางทีการอกหักในชีวิตผมมันก็สอนให้ผมได้รู้ว่าเราควรจะเลือกคนให้ละเอียดมากขึ้น บางทีการอกหักในชีวิตผมก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราควรจะทำดีกับเขาให้มากกว่านี้ ในตอนที่เรามีโอกาส แต่ในชีวิตผมกับการอกหักที่ผ่านมามันมีครั้งหนึ่งครับที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละการอกหักจริงๆการอกหักครั้งนั้นมันทำให้ผมได้เข้าใจถึงการ move on จริงๆ ว่าคนที่เขาแบบไม่มีสติสตางค์ไม่มีอันจะทำอะไรมันเป็นยังไง ซึ่งถ้าย้อนกลับไปเนี่ยมันก็นานมาแล้วนะ แต่ว่าผมยังจำความรู้สึกตรงนั้นได้ว่าเฮ้ยผมอยู่กับความสงสัยสักพักหนึ่งเลยอะว่าคนคนนี้ยังมีผลต่อหัวใจเราอยู่ไหม หมายถึงในตอนนั้นนะเรานั่งถามตัวเองอะว่าเฮ้ยเราลืมเขาจริงๆได้หรือยัง และคำตอบในตอนนั้นคือเราก็ไม่ค่อยแน่ใจ เพราะอะไร เพราะในตอนนั้นบางครั้งเราบอกว่าเขาไม่มีผลต่อหัวใจเราแล้ว แต่พอได้เจอกันได้คุยกันเฮ้ยมันกลับมีผลต่อหัวใจฮะ เพราะฉะนั้นในตอนนั้นเนี่ยผมไม่กล้าตอบเต็มปากเลยสักครั้งว่าผม move on ได้แล้วจริงๆ เพราะถ้าเรา move on ได้จริงๆอ่ะแน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็นการคุยกันหรือเจอกันมันต้องไม่รู้สึกอะไรถูกไหมแต่ถ้ามันยังมีความรู้สึกอยู่แปลว่าตอนนั้นเราไม่สามารถ move on ได้จริงๆ ซึ่งผมก็สับสนนะในตอนนั้นมันเป็นความรู้สึกที่แบบอึดอัดยังบอกไม่ถูกอ่ะจากผมปกติเป็นคนที่ไม่ได้เหงา แต่มันก็กลับกลายเป็นว่าเฮ้ยเราได้รู้จักกับความเหงา กับความรู้สึกที่แบบโดดเดี่ยวไม่มีใครในตอนนั้นจริงๆ ถึงแม้ว่าเขาจะเลิกกับเราไปแล้วนะเขาไม่ได้อยู่กับเราแล้ว แต่ว่าไอ้ความรู้สึกนึกถึงคิดถึงรักเขาคือมันยังอยู่อะณเวลานั้น แต่มันน่าอึดอัดตรงที่ว่าความรู้สึกมันไม่สามารถส่งไปถึงได้ เพราะเรากับเขาไม่ได้คุยกัน ต่างคนต่างบล็อกกันไป ต่อให้อยากคุยอยากบอกอยากอธิบายมันก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะว่าเราไม่มีคอนแทคติดต่อกัน ในตอนนั้นผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่ทรมานมากช่วงหนึ่งกับความรู้สึกที่เราไม่สามารถหลุดออกจากตรงนี้ได้ผมเคยนั่งถามตัวเองในตอนนั้นว่าเฮ้ยทำไมเราถึงต้องรู้สึกแบบนี้ ซึ่งในตอนนั้นผมได้คำตอบครับว่าเฮ้ยเราไปติดกับดักของคนที่ move on ไม่ได้ มันคือความคาดหวังและความสงสัย ในตอนนั้นผมนั่งนึกว่าเฮ้ยเราคาดหวังอะไรกับเขา ในเมื่อเราก็เลิกกับเขาไปแล้ว เราไม่คาดหวังว่าเขาจะต้องกลับมาคบกับเรา แต่พอผมหลุดออกมาได้จริงๆอ่ะผมเพิ่งมารู้นะว่าจริงๆแล้วบางครั้งเวลาเราคาดหวังอ่ะเราไม่คาดหวังให้เขากลับมาคบกับเราอย่างเดียวนะ แต่มันคือความคาดหวังบางทีคืออะไรรู้ไหมต้องการคำขอโทษจากเขาหรือแม้แต่ในตอนนั้นบางทีผมรู้เท่าทันตัวเองว่าเฮ้ยเราไปคาดหวังว่าเขาจะไม่ลืมความสุขของเราตอนที่เราคบกัน เขาจะไม่ลืมเสียงหัวเราะที่เรานั่งหัวเราะด้วยกันตอนที่เราคบกัน บางทีเห็นไหมว่าเราไม่คาดหวังว่าต้องกลับมาคบกันแต่เราแค่คาดหวังว่าเขาจะไม่ลืมเขาจะจำความสุขของเราได้อย่างน้อยเจอกันยิ้มให้กันได้ไอ้ความรู้สึกเหล่านั้นน่ะมันทำให้เราไม่หลุดจากนั้นสักทีหรือความสงสัยความสงสัยที่ผมหาคำตอบไม่ได้สักทีว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นหรือเพราะเขาไม่รักเราหรอเขาถึงทำแบบนั้นทำไมเขาถึงเลือกที่จะตัดเราออกไปง่ายๆแบบนั้นแล้วสิ่งที่เราเคยเข้าใจที่ผ่านมาว่าเขารักเราล่ะมันไม่มีความหมายเลยกับเขาเลยหรอนั่นคือความสงสัยและความคาดหวังที่ผมยึดติดกับมันอยู่สักพักหนึ่งเลยแหละมันถึงทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถ move on ออกมาได้จริงๆในช่วงเวลานั้นช่วงนั้นแหละคือช่วงที่ผมรู้สึกว่าเข้าใจคำว่าการอกหักแล้วเรา move on ไม่ได้จริงๆแต่บางทีกว่าจะรู้ตัวเนี่ยเราไม่หลอกตัวเองอ่ะมันก็ต้องอยู่ในจุดที่เราเดินออกมาได้แล้วจริงๆยอมรับได้แล้วจริงๆว่าเฮ้ยทุกอย่างมันจบไปแล้วไอ้ความคาดหวังความสงสัยต่างๆนานามันเคลียร์ได้หมดแล้วเราถึงจะมองเห็นสิ่งที่มันผ่านมาว่าทำไมเราถึงติดอยู่ตรงนั้นจริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปแนวนี้นะมาเล่าเรื่องตัวเองให้ฟังแต่ว่าจริงๆอ่ะมันมีเพลงหนึ่งที่ทำให้ผมฉุกคิดเรื่องนี้ขึ้นมาผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราได้เอามุมตัวเองลองมาแชร์ให้คนฟังเนี่ยบางทีอาจจะมีใครที่รู้สึกแบบเดียวกับเราซึ่งเพลงที่ผมได้ฟังมาเนี่ยมันค่อนข้างตรงกับความรู้สึกของผมในตอนนั้นมากแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ได้ฟังคลิปนี้นะที่รู้สึกแบบผมและได้ฟังเพลงนี้ก็คงจะรู้สึกแบบผมคือเพลงนี้ชื่อว่าเพลงวัตถุทึบแสงของวง Clockworkmotionless ผมไม่แน่ใจว่ามีใครเคยฟังหรือเปล่านะเพราะว่าเพลงมันเพิ่งออกมาไม่กี่วันแต่จริงๆแล้ววง Clockworkmotionless เนี่ยเป็นวงที่เขาร้องเพลงปล่อยทุกคนอาจจะเคยฟังนะเพลงนี้นะใครที่ชอบฟังเพลงเศร้าเนี่ยจะรู้เลยว่าวงนี้เขาเหมือนเป็นเพลงเศร้าแบบเจาะเฉพาะกลุ่มอะคนแบบสายเศร้าถ้าถามว่าทำไมเพลงวัตถุทึบแสงเนี่ยมันทำให้ผมนึกถึงเหตุการณ์นั้นได้ขนาดนั้นคือในเพลงเนี่ยเขาจะพูดประมาณว่าถึงแม้ว่าเราจะเลิกกับใครสักคนหนึ่งไปแล้วอะแน่นอนว่าเขาจากเราไปแล้วเขาไม่อยู่กับเราแล้วแต่ถ้าใครที่กำลังเศร้าอยู่คุณจะรู้เลยว่าต่อให้เขาไม่อยู่ความรู้สึกคิดถึงเขาความรู้สึกรักเขาหรือความทรงจำที่คุณกับเขาใช้ร่วมกันมันไม่ได้หายไปตามตัวเขามันยังอยู่กับคุณเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเอาง่ายๆว่ามันตามติดตัวเราเป็นเหมือนเงาอ่ะคุณลองนึกเวลาที่แสงแดดมันกระทบกับวัตถุทึบแสงมันจะเห็นเงาซึ่งถ้าเราตีความมันจริงๆอ่ะเฮ้ยเพลงนี้มันสื่อความหมายได้ดีว่าแบบถึงแม้ใครสักคนจะจากเราไปแล้วแต่ว่าความรู้สึกนึกคิดทุกอย่างมันไม่ได้จากตามไปด้วยเพลงนี้มันก็เลยทำให้ผมฉุกคิดเหตุการณ์ที่ผมเคยรู้สึกมาแล้วผมเชื่อว่าคนที่ฟังเพลงนี้แล้วเคยผ่านประสบการณ์แบบที่ผมเล่ามาก็คงจะรู้สึกได้เหมือนผมใครที่เป็นสายฟังเพลงเศร้านะครับลองไปหาฟังดูครับชื่อเพลงวัตถุทึบแสงของวง Clockworkmotionless ผม Chong Charis ครับ